ปุ่มแรกครับที่อยากจะให้ดูเนาะลองดูปุ่มที่อยู่ซ้ายบนสุดของแป้นพิมพ์ครับอ่าลองดูได้เลยเนาะของทุกท่าน ซ้ายบนสุดของแป้นพิมพ์ของทุกท่านเนาะอ่า มันจะอยู่ข้างๆกับรูปหน้ายิ้มเนาะนะครับอ่าปุ่มนั้นปุ่มนั้นคือปุ่มอะไรฮะ อ่ามันเขียนว่าอะไรฮะภาษาอังกฤษ E S C เนาะนะครับปุ่มแรกคือปุ่ม E S C นะครับผมปุ่มนี้ถามว่าทำอะไรนะครับผม ปุ่มนี้ปกติเนาะถ้าเรียก ให้เป็นคำง่ายๆครับผมว่าปุ่มนี้ใช้เพื่อการออก ใช้เพื่อการออกเนาะนะครับ E S C ไว้ทำอะไรนะฮะ ใช้เพื่อทำอะไรนะครับ ออกเนาะนะครับปุ่มนี้ใช้เพื่อการออกเนาะนะครับ ปุ่มนี้ใช้เพื่อการออกนะครับผมถามว่าออกจากอะไรบ้างเนาะนะครับเช่นสมมติเนาะ เราเปิดหน้าต่างบางอย่างเนาะที่มันเป็นหน้าต่างฟีเจอร์หรือเช่นพวกที่เราไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับผมกด E S C เนาะเพื่อออกหรือบางข้อเนาะที่มันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับผมเนาะเรากด E S C เนี่ย มันจะกลับไปสู่หน้าก่อนหน้าเนาะนะครับผมเพื่อออกนะครับผม เนาะ กด E S C เนาะเอาไว้สำหรับออกนะครับผม เช่นเดียวกันกับประตูครับคำถามครับประตูปกติมีออกแล้วมีอะไรครับ มีเข้าเนาะนะครับมีเข้า ต่อไปครับ ขออนุญาตให้ดูปุ่มเข้าเนาะนะครับ ปุ่มเข้า ปุ่มเข้าคืออะไรเช่นเอาไว้เข้าโปรแกรมเนาะเอาไว้เข้าอะไรนู่นนี่นั่นเนาะถ้าเป็นปกติเนาะ เวลาเรากดโทรศัพท์เนาะเราจะเข้าแอปเราทำยังไงครับ ใช้นิ้วจิ้มถูกไหมฮะใช้นิ้วจิ้มเนาะนะครับผม แต่พอเราใช้คอมจะใช้อยู่สองอย่างคือใช้เมาส์กับพวกปุ่มพวกนี้แหละฮะเนาะ ปุ่มต่อไปเนาะคือปุ่มเข้านะครับผมเนาะ หรือถ้าเป็นปกติเราจะเรียกว่าปุ่ม enter เนาะปุ่ม enter อยู่ตรงไหนเนาะ จะเป็นปุ่มที่อยู่ใกล้ๆเลขสี่ครับอ่าลองดูเลขสี่ อ่าที่สำคัญเลขสี่มันจะชี้อยู่แล้วเนาะนะครับผมจะชี้ลูกศรมานะฮะว่าปุ่ม enter อยู่นี่นะครับ ปุ่ม enter เอา เนาะนะครับ ปุ่ม enter เนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะประตูมีออกแล้วมีอะไรครับ มีเข้าเนาะเพราะฉะนั้นปุ่ม enter เนาะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเข้าเนาะหรือเพิ่มเติม สามารถส่งข้อความได้ด้วยเนาะหรือปุ่มส่งเนาะหรือถ้าเพิ่มเติมกว่านั้นอีกนะครับผมสามารถทำอะไรบ้างเข้าส่งเนาะที่สำคัญอีกอันคือเป็นปุ่มที่เอาไว้ตกลงได้ด้วยเนาะทีนี้ครับสอบถามเพิ่มเติม โทรศัพท์ของเราปกติเนาะถ้าเราเข้าไปซื้อที่ร้านเลยเนี่ยเขาจะให้ภาษาในโทรศัพท์มากี่ภาษาครับสองเนาะได้แก่ภาษากับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนาะนะครับผมเช่นเดียวกันครับคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันเนาะปกติถ้าเป็นในโทรศัพท์เราจะเรียนภาษาเรากดอะไรบ้างครับปุ่ม A B C กขคหรือปุ่มลูกโลกเนาะหรือบางท่านเนาะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เป็นวางเนาะ space bar ข้างล่างเนาะเอาไว้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนาะนะครับ ทีนี้ครับ ปุ่มที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนภาษาเนาะนะครับผมอยู่ในนี้เหมือนกันครับข้างๆเวลาเนาะมีของท่านไหนที่มีภาษาอังกฤษขึ้นว่า อี เอ็น จี บ้างครับผมอ่าเนาะดูลองดูขวาล่างเนาะแล้วมีท่านไหนที่คำว่าภาษาไทยบ้างหลักการเนาะให้เราดูนะครับผมเนาะตรงมุมขวาล่าง ถ้ามันขึ้นภาษาไทยอยู่ แสดงว่าถ้าท่านพิมพ์แป้นพิมพ์ไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นภาษาไทย แต่ถ้ามันขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเนาะหรือคำว่า อี เอ็น จี เนาะตอนท่านพิมพ์เนาะมันจะขึ้นเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะทีนี้ปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ขอให้ท่านดูที่ปุ่มออกรอบหนึ่งครับอ่าปุ่มออก เห็นไหมฮะปุ่ม อี เอส ซี เนาะหรือปุ่มออก จะอยู่มุมซ้ายบนเนาะทีนี้ ปุ่มที่อยู่ข้างใต้ปุ่ม อี เอส ซี ครับ หรือปุ่มออกเนาะปุ่มนั้นมีสัญลักษณ์อะไรอยู่บ้างครับเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะอ่าเห็นไหมฮะข้างบนเนาะเป็นสัญลักษณ์อะไรครับเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับเนาะที่สำคัญเห็นไหมครับ มันจะมีไอตัวยึกยือยึกยืออยู่อ่าเห็นไหมฮะปุ่มยึกยือยึกยือตรงนี้เนาะขออนุญาตหลังจากนี้เราจะเรียกมันว่าปุ่มตัวหนอนนะฮะเพราะมันยึกยือเนาะเป็นปุ่มตัวหนอนปุ่มตัวหนอน เอาไว้สำหรับการเปลี่ยนภาษาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ลองครับเอามือไปจิ้มที่ปุ่มตัวหนอนครับอ่าลองจิ้มดูเลยฮะกดเปลี่ยนได้เลยเนาะระหว่างที่ท่านเอานิ้วไปกดเนาะดูมุมขวาล่างด้วยว่าตอนนี้ภาษามันเป็นภาษาอะไรอยู่